แชร์วิธีทำ Self Check-in และโหลดกระเป๋าด้วยตัวเองที่สนามบินค่ะ หลาย ๆ สนามบินรวมถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เขาก็จะมีให้เราสามารถทำ Self Check-in แล้วก็โหลดกระเป๋าด้วยตัวเอง วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ซึ่งการทำ Self Check-in นั้นหลาย ๆ คนก็อาจจะมีประสบการณ์มาแล้วนะคะ ก็แค่มองหาเครื่องที่เราสามารถทำ Self Check-in ได้ของสายการบินที่เราจองไปนะคะ สแกนพาสปอร์ตของเรานะคะ แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยเราก็จะได้รับตั๋วมาค่ะสำหรับวิธีการโหลดกระเป๋าด้วยตัวเองนะคะ ก็จะทำคล้ายๆกับ Self Check-in เนาะแต่อันนี้เราจะทำที่เคาน์เตอร์ของสายการบินที่เราทำการจองไว้นะคะ ซึ่งปกติแล้วเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีพนักงานนั่งคอยบริการเราเนาะไม่ว่าจะเป็นเช็คอินหรือว่าติด tag กระเป๋านะคะ แต่นี้ก็จะมีแค่เครื่องไว้ให้เราโหลดกระเป๋าด้วยตัวเองนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็ไปที่เครื่องจากนั้นก็สแกนบาร์โค้ดจากตั๋วของเราเลยนะคะ ซึ่งทางจอเนี่ยเขาก็จะมีบอกขั้นตอนไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนก็จะมีแค่สแกนบาร์โค้ดจากตั๋วของเรา จากนั้นยกกระเป๋าขึ้นชั่งน้ำหนักเลยค่ะ พอน้ำหนักของเราพอดีกับน้ำหนักที่เราซื้อไว้เนาะเขาก็จะให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะคะ จากนั้นเขาก็จะ print tag print ออกมาปุ๊บเราทำการติดด้วยตัวเอง จากนั้นนะคะ ก็กด continue แล้วกระเป๋าของเราเนี่ยก็จะไหลไปตามสายพานแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ และเขาก็จะมีใบเสร็จออกมาให้เราเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราทำขั้นตอนโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่กลัวการโหลดกระเป๋าด้วยตัวเองนะคะ หรือว่ากลัวว่าจะทำไม่เป็นนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะจริง ๆ แล้วเขาก็จะมีพนักงานไว้standby ให้ข้อมูลสายการบินนั้นๆ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับนักเดินทางมือใหม่นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเรา YakTiaw ไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลัง plan เที่ยวยุโรปหรือว่า plan ทำวีซ่าเชงเก้นติดตามพวกเรา YakTiaw ไว้ รับรองจะไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ